ในปี สองพันยี่สิบหก นี้โลกยานยนต์ได้ก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ที่เต็มไปด้วยนวัตกรรมและความทันสมัย และหนึ่งในรถยนต์ที่ได้รับการจับตามองมากที่สุดก็คือ Suzuki Brezza สองพันยี่สิบหก รถ SUV ขนาดกระทัดรัดที่ได้รับการปรับโฉมใหม่ทั้งหมด เพื่อตอบโจทย์ผู้ใช้ที่มองหาความลงตัวระหว่างความประหยัด ความสวยงามและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย สำหรับ Brezza รุ่นใหม่นี้สิ่งแรกที่สะดุดตาก็คือการออกแบบภายนอกที่ดูแข็งแกร่งและทันสมัยมากขึ้น เส้นสายตัวถังถูกปรับให้เฉียบคม ไฟหน้าเลดดีไซน์ใหม่ที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมยิ่งกว่าเดิม กระจังหน้าขนาดใหญ่พร้อมรายละเอียดโครเมียมบางส่วน ทำให้รถคันนี้ดูโดดเด่นบนท้องถนน ล้ออัลลอยถูกออกแบบใหม่ให้มีความสปอร์ตและมีมิติที่ดุดันขึ้น เมื่อเปิดประตูเข้าไปภายในคุณจะสัมผัสได้ถึงความก้าวหน้าที่ซูซูกิได้ใส่ใจในทุกรายละเอียดห้องโดยสารถูกตกแต่งอย่างหรูหรา เบาะนั่งใช้วัสดุคุณภาพสูงที่ทั้งนั่งสบายและทนทาน มาพร้อมกับหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ ที่รองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียงรอบทิศทางที่ชัดเจนทำให้ทุกการเดินทางเต็มไปด้วยความบันเทิง ในด้านเทคโนโลยีเพื่อความปลอดภัย Brezza สองพันยี่สิบหก ไม่ทำให้ผิดหวังระบบช่วยเบรกอัตโนมัติระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบเตือนรถออกนอกเลนรวมถึงกล้องรอบคันที่ช่วยให้การขับขี่ในเมืองที่มีการจราจรหนาแน่นง่ายขึ้นกว่าเดิม จุดนี้ถือเป็นการยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยที่ซูซูกิต้องการมอบให้ผู้ใช้ ในเรื่องของขุมพลัง Brezza สองพันยี่สิบหก ยังคงมุ่งเน้นที่ความคุ้มค่าและความประหยัดโดยใช้เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรที่ถูกปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น มาพร้อมระบบไฮบริดแบบ Mild Hybrid ที่ช่วยลดการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม การขับขี่จึงลื่นไหลและตอบสนองได้ดีในทุกสภาพถนน นอกจากนี้ซูซูกิยังให้ความสำคัญกับการใช้งานในชีวิตประจำวัน Brezza สองพันยี่สิบหก มีพื้นที่เก็บสัมภาระที่กว้างขวางเหมาะทั้งสำหรับการใช้งานในเมืองและการเดินทางท่องเที่ยวไกลๆเบาะนั่งด้านหลังสามารถพับได้แบบแยกส่วน เพิ่มความยืดหยุ่นในการจัดเก็บสัมภาระได้อย่างยอดเยี่ยม ในด้านการขับขี่จริง Brezza สองพันยี่สิบหก มอบความมั่นใจให้กับผู้ขับระบบกันสะเทือนถูกปรับปรุงใหม่ให้รองรับถนนที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นถนนเรียบในเมืองหรือถนนขรุขระนอกเมืองระบบพวงมาลัยไฟฟ้าให้ความรู้สึกที่แม่นยำและควบคุมง่าย เหมาะทั้งสำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มขับและผู้ที่มีประสบการณ์ ถ้ามองในแง่ของความคุ้มค่า Brezza สองพันยี่สิบหก ถือว่าเป็นหนึ่งในรถ SUV ขนาดเล็กที่น่าสนใจที่สุดในตลาด ด้วยราคาที่เข้าถึงได้ง่ายฟีเจอร์ที่ครบครันและดีไซน์ที่ดึงดูดสายตาทำให้รถรุ่นนี้เหมาะทั้งสำหรับครอบครัวเล็กๆ หรือคนรุ่นใหม่ที่กำลังมองหารถคันแรกที่ตอบโจทย์การใช้งาน หลายคนอาจสงสัยว่า Brezza สองพันยี่สิบหก แตกต่างจากรุ่นก่อนหน้าอย่างไร คำตอบก็คือซูซูกิได้พัฒนาเกือบทุกด้านไม่ว่าจะเป็นการออกแบบที่หรูหรามากขึ้น เทคโนโลยีภายในที่ล้ำสมัยระบบความปลอดภัยที่ครบถ้วนและที่สำคัญคือการประหยัดน้ำมันที่ดีขึ้นกว่ารุ่นเดิมชัดเจน สำหรับตลาดเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงประเทศไทย Brezza สองพันยี่สิบหก มีโอกาสที่จะกลายเป็นรถที่ได้รับความนิยมอย่างมาก ด้วยขนาดที่เหมาะสมกับถนนในเมืองใหญ่ๆ ความทนทานที่เป็นเอกลักษณ์ของซูซูกิและค่าบำรุงรักษาที่ไม่สูงเกินไป ทำให้หลายคนให้ความสนใจตั้งแต่ยังไม่เปิดตัวอย่างเป็นทางการ สุดท้ายนี้หากคุณกำลังมองหารถ SUV ที่มีความคุ้มค่าครบเครื่องทั้งดีไซน์ความปลอดภัยเทคโนโลยีและสมรรถนะการขับขี่ Suzuki Brezza สองพันยี่สิบหก คือคำตอบที่น่าสนใจอย่างยิ่งและอาจจะกลาย